ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass rate 3-8 และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้ครับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ อย่างที่เราเห็นในปกคลิปเลยนะครับ แล้วก็ชื่อคลิปนะครับ ก็คือวันนี้พี่จะมาพาดูตัว 99 Robux ที่บั๊กนะครับ ตอนนี้มันติดบั๊กอยู่แล้วก็โหดมากๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครยังเล่นอยู่ยังเล่นในช่วงที่มันบั๊กแล้วก็รู้ว่ามันบั๊กนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อมาเล่นนะครับ ก็คือน่าจะเป็นตัวดันเต้นะครับนี่ดันเต้ในเรื่องของ Devil May Cry นะครับอ่ะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็ถือปืนกับถือดาบอย่างนี้น่าจะใช่นะครับถามว่าบั๊กอะไรนะครับ มันจะมีกรณีที่เหมือนเป็นกรณีบั๊กเหมือนเจ้าแชงครูดนะครับแชงครูดก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบั๊กอยู่นะครับแชงครูดตัวไหนๆนะครับ จะเป็นตู้ Robux ของด่านของวันพีซนะครับอ่ะถามว่ามันบั๊กยังไงนะครับ ดูจาก damage skill ได้เลยนะครับอ่ะนี่นะดูจาก damage click auto click นะครับอยู่ที่18,000นะครับนี่ต่อยธรรมดาอยู่ที่ประมาณเป็นแสนนะครับ แต่ว่าพอดู skill นะครับปูอ่ะนี่นะครับโอเคอย่างที่เราเห็นนะครับว่ามันบั๊กยังไงนะครับ ก็คือ damage skill ของมันเนี่ยมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ พี่ถึงได้บอกว่า damage skill ตอนนี้มันบั๊กอยู่นะครับ ถ้าใครที่แบบ อยากรีบเล่นให้โหดเร็วๆนะครับ แนะนำให้หาร้านกด game pass กดตัวนะครับ ไปเอามาใช้ก่อนนั่นเองนะครับอ่ะถ้าถามว่าร้านไหนดีบ้างนะครับ พี่แนะนำร้านที่เป็นสปอนพี่อยู่ก็ได้นะครับ พี่ลองอันนี้ก็เป็นที่พี่กดมานะครับ กดมาจากร้านเขาเหมือนกัน ตอนแรกพี่ว่าจะกดจากรุ่นพี่ที่พี่รู้จักนะครับ แต่ว่า เหมือนเขาจะไม่ค่อยว่างแล้วก็พี่ไม่อยากไปรบกวนเขาเท่าไหร่นะครับ พี่ก็เลยกดจากร้าน Steam Shop นั่นเองนะครับ อันนี้เขาไม่ได้เป็นเขาเป็นสปอนเซอร์ด้วย แล้วก็แต่ว่าเงินค่าตัวนี้พี่เสียเองนะครับ โอเค ตกตัวละ 12 บาทนะครับเผื่อใครที่ไม่ค่อยมีงบนะครับ ก็แนะนำให้เอาตัวนี้มาใช้ก่อน แต่ว่าถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับอ่ะ4ตัวทั้งหมด 48 บาทนะครับเผื่อใครไม่รู้นะตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย damage skill มัน over มากนะครับ เป็นตัวที่มี base damage 71,000แต่ว่าตีตัว 300กว่าล้านแป๊บเดียวตายนะครับ ที่เราเห็นกันเลยนะครับอันนี้พี่เปิดคีย์มานะ แล้วก็ปิด auto click นะครับ ยังเร็วขนาดนี้นะครับอ่ะ นี่เลย เทียบไม่ติดนะครับไอตัวพวกที่แบบเป็นตัว craft พวกนี้เนี่ยเทียบไม่ติดนะครับ ตอนนี้ แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่รีบผ่านด่านก็ตัวนี้เลยนะครับอ่ะ แล้วก็ถ้าใคร game pass ครบเนี่ยไม่เหมือนพี่เนี่ยก็จะได้ก็สามารถฟาร์มได้ง่ายกว่าพี่นะครับ เพราะว่าอันนี้พี่ฟาร์มช้าเพราะว่าพี่ game pass ไม่ครบนั่นเองนะครับ อันนี้ที่พี่รีบเปิดด่านเพราะว่าพี่คงไม่ได้ทำซีรีส์ Noob to Pro นะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คงมาเล่นให้แค่นี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ ยังไงพี่อาจจะปั้นเป็น ID รองนะครับสำหรับ เกมนี้สำหรับ ID นี้นะครับ นี่เลยยัดเวลไปนะครับตอนนี้มี XP คูณ2นะครับเผื่อใครที่แบบอยากสมัครใหม่ ID มาเล่นๆนะครับมาขำๆแล้วก็ลงทุนเงินสักแค่48บาทนะครับแค่นี้ก็ easy นะครับ ไม่ใช่ลงทุนเงินให้ร้านกดให้นะครับ ที่พี่ไปกดร้านนะครับของที่เป็นสปอนพี่อยู่นะครับก็ใช้เวลาประมาณ5นาทีเขาก็ตอบแชทนะครับเสร็จแล้วก็ ส่งลิงก์พอเราโอนเสร็จเขาก็ส่งลิงก์มาให้เราเข้าไปนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ได้มาขายของหรือว่าเขาไม่ได้จ้างนะครับอันนี้พี่จ่ายเองนะแล้วก็มาทำคลิปสักหน่อยนะครับว่าถ้าใช้ตัวบั๊กฟาร์มเงินเนี่ยเราจะไปได้ถึงเกาะไหนนะครับเมื่อกี้อันนี้คือเรานับเริ่มหนึ่งใหม่นะครับอ่ะนี่เลยนับหนึ่งใหม่จากด่านโตเกียวกูลนะครับเราจะสามารถไปด่านเจ้า Hunter Hunter หรือว่า SAO ได้หรือเปล่านะครับสำหรับ การใช้ตัวบั๊กแบบนี้นะครับอ่ะนี่เลย แล้วก็ตัวบั๊กอย่างนี้เราไม่ผิดนะครับอยู่ที่เป็นเกมที่มีข้อบกพร่องของเขาเองนะครับอันนี้เราไม่ผิดนะไม่ต้องกลัวนะครับว่าใช้แบบนี้จะโดนแบนไหมพี่ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้เขาต้องแก้ไม่ใช่ว่าผิดที่เรานะครับโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะลองฟาร์มยาวๆนะครับแล้วก็นั่งดูกันได้เลยนะครับแล้วพี่จะเร่งความเร็วให้นะครับอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ด้วยแล้วเลยแล้วกันนะครับโอ้โทษทีลิ้นพันนะครับ แล้วก็ที่พี่ ไม่ได้ซื้อตัวอื่นมารีวิวเพราะไม่มีตังค์นะครับอันนี้ก็คือสุดๆแล้วนะครับ18บาทก็คือหมดบัญชีแล้วนะครับเนื่องจากว่าเกิดปัญหากับเรื่อง spawn นิดหน่อยนะนี่ เอฟเฟกต์ skill ก็ประมาณนี้นะครับโหลดเป็น skill รัวๆนะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเค ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ที่สามารถปลดไปโลก Hunter Hunter ได้แล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ สามารถฆ่าบอสเลือด 1B ได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับ นี่เลย นี่นะครับ base ทั้งที่ base damage ยังไม่ถึงแสนนะครับอ่ะเลือด 1B นี่เท่าประมาณ 1000M นะครับพันก็คือ1 1 1น่าจะ 1,000 ล้านนะครับ 1B นะครับอ่ะอย่างที่เราเห็นนะครับว่าแป๊บเดียวตายนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวนี้บั๊กอยู่นะครับ ใครที่แบบสนใจ ที่อยากจะเก่งเร็วนะครับ ลองซื้อตัวนี้มาเล่นดูนะครับ รีบรีบเล่นก่อนที่จะโดนแก้นะครับประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่คงฟาร์มต่อให้ดูอีกสักหน่อยนึงนะครับอ่ะนี่เลย ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะไปลุยกันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจบคลิปเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับไปลุยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับID นี้พี่ไม่มี game pass เลยนะครับอ่ะมีแค่เรื่อง sprint นะครับ มีแค่วิ่งตัววิ่งอย่างเดียวนะครับอ่ะนี่เลยนอกนั้นไม่มีนะครับ auto click แม่เหล็ก หรือว่าเปิดดาวหรือ VIP หรือว่าเงินคูณ2คูณ XP นะครับอ่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยมาพร้อมกับไอตัวเนี้ยตัว bug นะครับ บอกว่าตัว Robux เนี่ยแบบนี้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เติม Extra XP ไปเนี่ย มันก็จะใส่ได้ 5 ตัวนะครับ ถ้าใครเล่นผ่านด่านไปแล้วก็จะใส่ได้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว 6 ตัวเนี่ย damage จะเพิ่มแบบเป็นเหมือนก้าวกระโดดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงบพอที่จะแบบอยากลงทุนแล้วรีบเก่งกันเร็วนะครับ ตอนนี้ให้รีบเล่นนะครับ ก็เหมาหมดหนี้ไปเลยก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ part ที่สำคัญเฉพาะคนที่อยากรีบผ่านนะครับ ก็ นี่นะครับสามอันล่างนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ extra equip นะครับเงินคูณ2 XP คูณ2นะครับอ่ะพวกหลังนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่อยากรีบฟาร์มปลดด่านนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ พี่คงแนะนำได้เท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยก็ดีนะครับสำหรับนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ถ้าแก้แล้วพี่จะมาแก้ชื่อคลิปให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า